มากับ EP 2 mod Project Walker อะ โอเค เดี๋ยวมาโหมดฮาร์ดคอร์มาดูกันมันตายหรือยัง ถ้าตายก็คือจบ Project Walker ลง mod ตัดไม้ ลง mod ดูเลือดไปเลยหมดแล้ว น่าจะ sigma sigma boy sigma boy เหรอมั้ง <laughs> Oh my god เมื่อไรมันจะเข้า โอ้ โอ้โห ดูเลือดดิ แล้วตายได้ แล้วเลือดมันลดได้ไงเนี่ย โอ้ย แล้วมันมืดแล้วด้วย ตื้อ ปรับมุมมองด่วน น่ะตายเอ้ย First person บังแดด ไม่เดินยืนนะ เออ ตรงนี้ มันมีแดดใน Minecraft เนี่ย เสียงอะไร Help me เอาเสียงไม้ วันที่ 0 วันนี้ วันที่ 0 โอ้ย ไม่มีอาหารเหรอ สุดอร่อย ไม่อย่างอื่นเลย เอาจริงดิ สาหร่ายนี่ เอ๊ะ กินไม่ได้เหรอ สาหร่ายก็กิน ปลาไม่ค่อยดีเลย รีบไป ไปเลย ไม่มีความหวังสาหร่าย ไม่ใช่ขี้โกง นี่ ความหวังสุดท้าย โอ้ กินได้นี่ ฮะ เฮ้ย มันปกติมันกินได้ มันกินไม่ได้ What the hell? Oh my god Oh my god โอ้ ตายแน่ๆ กินไม่ได้ มันกินไม่ได้ What the ติดเกาะฮะ ช่วยด้วย อาหารก็ไม่มี ไม้ก็ไม่มี ต้องรอจนเช้า อ่านสัก โอ้ แล้วคือแถวนี้ไม่มีเกาะเลย ทางไหนมีเกาะบ้าง เฮ้ย เจอ ขุมสมบัติ ได้แล้วฮะ โอ้ย อย่ากดคราฟของดิวะ อะไรกันนะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีเลยเหรอ จะตายแล้ว แห้งเลยเนี่ย โอ้เถอะ โอ้ย เฮ้ย เจอปาฏิหาริย์ โอ้ เราจะตายแล้ว ว่าตายแล้ว EP นี้คงต้อง มันต้องตายแน่นอน จะเอาชีวิตรอดไหม มันจะตายไม่ได้ กินได้เหรอ ปกติมันกินได้เหรอ ไม่ได้ กูไปไม่เป็น ตาย จบละ EP นี้